สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะเป็นวิธีการทำ เนื้อทองแดงให้เป็นผิวรุ้งนะครับ นี่เป็นสายรุ้งหรือจะเป็นปีกแมงทับอะไรเงี้ยฮะอันนี้จะทำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อของ เนื้อทองแดงนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราล้างผิวล้างลมดำที่เป็นของเก่านะครับ ให้หลุดให้หมดก่อนนะครับด้วยน้ำยา ล้างผิวโลหะ นะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ ทีนี้พอเราจุ่มลงไปปุ๊บเนี่ย เนื้อลมดำหรือว่าคราบสกปรกเนี่ยมันก็จะหลุดนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วมันยังหลุดไม่หมดนะครับ มันจะอยู่ตามซอกตามอะไรเงี้ยฮะถ้าจะให้สวยให้ดีก็คือเราจะต้องไปตีแปรงขัดออกให้หมดนะครับเอาไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ ตีแปรงขัดให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาจุ่มรุ้งตัวที่1กับตัวที่2ก็เป็นสีรุ้งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองไปขัดให้ดู ครับ หลังจากที่เราล้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงที่สะอาดนะครับ และเมื่อเราสะอาดแล้วปุ๊บเนี่ยให้เรา ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ น้ำยาทุกตัวเนี่ยห้ามโดน กันเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดนกันจะเสียนะครับ ให้เรามาจุ่มตัวที่1ก่อนนะครับ จุ่มตัวที่1นะครับ จุ่มแฝงๆก็ยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่านะครับ พอล้างน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บให้เรามาจุ่มตัวที่2เลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าดูว่า สีมันเป็นยังไงถูกใจแล้วหรือยังอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบนี้ ถูกใจแล้วเราก็ ให้เรารีบล้างน้ำเปล่าทันทีเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา อยากจะให้ ลุ้งให้ดำให้เข้มอีกอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำต่อเนื่องไปอีกได้นะครับ หรือเราจะให้สีอ่อนกว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็ คุมอยู่ที่มือเรา เราก็ต้องจุ่มไม่ต้องนานเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเช็ดให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวรุ้งอย่างเงี้ยนะฮะ สีน้ำ ผิวรุ้งนะครับ อันนี้ ตัวจริงจะค่อนข้างที่จะออกม่วงๆหน่อยนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ เพียงแค่จุ่ม แล้วก็ยกขึ้นนะครับ น้ำยา2ตัวในห้ามโดนกันเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดนแล้วน้ำยาเสียเลยนะครับ นะครับวิธีทำรุ้งก็มีแค่นี้นะครับสำหรับรุ้งเนื้อทองแดงนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับติดตามชมนะครับโอกาสหน้าหวังว่าจะมี ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะครับส่วนเรื่องของเทคนิคก็ ติดต่อ ผมทาง ID Line ก็ได้นะครับ KIC 2524นะครับถ้าใครสนใจน้ำยาก็ ติดต่อ KIC 2524หรือว่าเบอร์โทรที่ผมแนบไว้ให้นะครับครับผมขอบพระคุณมากครับสำหรับติดตามชมครับ